ตัวประเด็นต่างๆอ่ะมันประมาณนี้นะครับธี่หยดสามแล้วก็มีการทิ้งประเด็นด้วยตอนจบนะฮะเชื่อว่าเป็นอะไรฮะถามพี่นุ้ยก่อนดีกว่า มันคืออะไรฮะ ที่มีลูกของจ่าประพันธ์โผล่มานะ อ่า เห็นหน้านิดหนึ่ง รู้ว่าพ่อตายละ ตอน end credit อ่ะ
อืม
อืม end credit มันน่าจะเป็นการสร้างสารต่ออะไรไหม
ก็พี่ว่าน่าก็คงน่าจะเป็นเชื้อไว้สำหรับภาคสี่หรือเปล่าแต่ว่าพี่มองว่าจ่าประพันธ์น่ะตัว
เฮ้ย
มันมันก็น่าเอ้าคนเขาก็พูดกันเยอะนะบอกว่าเอออาจจะมีภาคสี่เพราะว่าอะไรอ่ะอันนี้พี่อันนี้พี่ก็ยอมรับพี่ไปอ่านของคนอื่นมาเขาก็บอกว่าเออเนี่ยยี่เนี่ยสามารถที่จะ มาเป็น อ่าสืบสานต่อยักษ์ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ไหม อันนี้พี่ไม่รู้อันนี้แต่ว่าพี่ไปดูดูคนอื่นก็พูดมา
คือผมนึกออกละ
อ่า
Supergirl อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู
Supergirl
้
<laughs>
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องต้องรอดู
แต่ผมสังเกตนะ คือเหมือนกับว่าเขาเขาจะทำมาตัวผู้หญิงคนเนี้ยแทนในยักษ์ นะครับผม
อ่า
แล้วก็เป็นดาราซูเปอร์สตาร์นะของช่องสามเลยฮะ เพราะว่าตัวของธี่หยดเนี่ยมันร่วมทุนกันนะครับผม M M อันเนี้ย M Studio แล้วก็จะมีช่องสามด้วยนะฮะก็จะเอาดาราช่องสามมานะ ไม่รู้เป็นใครนะ อาจจะเป็นโบเมลดาก็ได้ฮะ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ครับ โบเมลดานะฮะ ไม่แน่นะฮะ หน้าตาคล้ายๆนะฮะผมอืมนะ
ใช่ค่ะ
อืม โบโบที่เล่นอนงนะฮะอนงภาคสองเนี่ยจะเข้าแล้วภาคสองอนงสอง นะดาพี่ด้าด้านเดียวได้เห็นไหมตอน end credit
ได้เห็นนะแต่แต่แต่ผู้หญิงอะใคร
น่าจะเป็นโบนะฮะ
โบเมลดา
อ๋ออ๋อ อ๋อใช่ไหม
เข้าใจว่าเหมือนจะเห็นชื่ออยู่
ใช่ครับโบเมลดานะฮะ
ก็คือ ถ้าถ้าทำอย่างนี้มันจะมีมันจะมีอยู่สองอย่าง มันจะมีแบบ ดึงดึงยักษ์ไปเอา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 ลูกสาวมาเป็นเล่นคู่กับยักษ์เป็นตัวแทนพ่ออะไรเงี้ย อาจจะไปลุยเรื่องของพวกอื่นอีกสมิงเอ้ยไม่ไม่แน่ใจว่า มันในนิยายหรือในอะไรหรือเปล่าที่ที่นางเอกของเรื่องมันชื่ออะไรอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้าถ้า
ไม่แน่ใจนะอันนี้ผมผมยังไม่แน่ใจอืม
อืม ถ้าเป็นในลายลายเส้นที่จะเล่าเรื่องก็คือเอาถ้าจะมีพี่ยักษ์ต่ออะ ถ้าถ้าณเดชน์ยังเซ็นสัญญาต่อก็ไปเล่นคู่กันมาแทนแทนจ่าแต่ถ้าณเดชน์ไม่ไม่ไม่ได้เล่นต่อไม่ได้เซ็นสัญญาต่อเอากูเอาแค่สามภาคนี้พอกูนั่งโอเคละ
อืม อืม
ก็ผู้หญิงคนนี้อาจจะมาเป็นเหมือนบัลเลริน่าอะไรพวกเนี้ยบัลเลริน่า
อื ม
จักรวาลจอห์นวิกอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ใช่ไหม
อืมใช่นะฮะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อีกเพราะว่าด้วยตัวของ ของหนังอ่ะผมผมไม่แน่ใจนะสสมิงเขาขวางอ่ะมันจะไม่ใช่ไทม์ไลน์นี้ สมิงเขาขวางมันจะเป็นก่อน ยังเป็นยักษ์ยังหนุ่มๆอยู่นะครับผม
ใช่เพราะตอน
ยักษ์หนุ่มๆยังยังไม่มีลูกของจ่าประพันธ์
เพราะว่ากลางเรื่องกลางเรื่องยักษ์ก็พูดกับ กับจ่าอยู่ว่าเออจำตอนที่เขาขวางได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะแปลว่าเรื่องมันผ่านมาละใช่
อ่าใช่ ใช่ นั่นแหละมันพูดอยู่นะครับผม แต่ว่าน่าสนใจนะถ้าเกิดไม่แน่นะถ้าเกิดเป็นดาราผู้หญิงมาแล้วก็ ทำอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับผมเป็นลูกจ่าประพันธ์เพราะว่ามันมีการ เขาเรียกแบบ มันป่าจ่าพันธ์มันมันพูดตอนที่เขาเรียกว่า สั่งเสียด้วยนะฮะสั่งเสียกับยักษ์ บอกว่าให้ดูแลลูก ชื่อมันมีชื่อเลยนะครับเห็นไหมจำได้ไหมฮะ อ่าฝากดูแลลูกด้วยลูกของจ่าแหละเขาบอกชื่อด้วยยักษ์ก็รู้จักก็คงยักษ์ก็คงไปฝึกสอนวิชานะครับผมเหมือนกับเป็นอาจารย์นะ ให้ไปปราบอะไรก็ว่าไปนะฮะผมถ้าเกิดทำต่อนะอืมน่าสนใจดี นะครับแต่ภาพนี้มันรู้ได้รายได้เท่าไหร่นะฮะ อืมไง อีกอันหนึ่ง ปีหน้าเนี่ยสมิงเขาขวาง จะมี ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อ่ะต่อไหม น้าบอกน่ามีไหม หรือว่าพอละไม่ทำละ
ก็ถ้าถ้าจะเล่าสมิงเขาขวางก็ก็เราจะได้เห็นจ่าประพันธ์กับยักษ์คู่กันอีก คู่กันอีก
อืม
แต่จะทำยังไงให้สองคนนี้หนุ่มขึ้นเหรอ จ่าประพันธ์ก็โกนหนวดโกนเขานะ
อืม อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ยักษ์อ่ะมันยังไม่ได้เก่งหรอกครับมันยังเป็นเด็ก
อืม
เด็กธรรมคืออาจจะเป็นทหารธรรมดาคนหนึ่ง <laughs> อะไรเงี้ย คือไม่ได้แบบ อะไรคือทหารธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ นะ ก็ต้องไปดูกันปีหน้านะฮะ
ปิดหน้าปิดหน้า เอ๊ะสมิงเขาขวางใครจะได้กำกับวะ
แต่คนชอบนะ อืมไม่รู้อ่ะพี่ ผมไม่ใช่พี่กุ้ยแล้วมั้งพี่กุ้ยไปทำเป็นโปรเจกต์อื่นละ
อืม
นะ อืม
แต่ยังไงคนก็อยากดูสมิงเขาขวางแล้วก็ต้องเป็นพี่ยักษ์กับจ่าอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะเรียกคนดูกลับมาได้
อืม
อืม
อืม พี่นุ้ยมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคือเรื่องของ หนังผีไทยอ่ะ คือธี่หยดเนี่ยมันปลุกกระแสหนังผีขึ้นมานะแล้วก็ทำกันเต็มเลยตอนนี้ อืม
หนังผีก็คือ
พี่พี่นุ้ยมองใช่คือ
มองว่า
มองว่าไง
มันก็มันก็เยอะอะปริมาณเยอะปริมาณ <chuckles> ตอนเนี้ยคือมีหนังผีให้ดูตลอดมันก็เยอะปริมาณทีนี้ถามว่าพอเยอะปริมาณปุ๊บเนี่ยมันในแง่ของคุณภาพอะมันก็จะมีหนังดีๆอยู่ ไม่ กี่เรื่องหรอกแต่ว่าอย่างน้อยๆพี่ว่ามันก็เป็นกำลังใจให้คนทำหนังไหมเออเพราะว่าคนทำหนังเนี่ยถ้าสมมติว่าเออทำมาแล้วแบบว่ามีเออมีการตอบรับมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆมันก็ทำให้คนแบบมีการสร้างสรรค์ผลงานที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็เป็น
อืม อืม อืม
แนวโน้มที่ดีอย่างน้อยๆคือทำให้คนมันสร้างสรรค์งานทีนี้การสร้างสรรค์งานก็ไปว่าเรื่องคุณภาพกันอีกทีนึงแต่อย่างน้อยๆก็คือว่าต้องมีกำลังใจในการจะสร้างสรรค์ก่อนอืม
อืมพี่พี่นุ้ยเนี่ยดูหนังผีมากกว่า ผมกับนายไม่ใช่หนังผีหรอกครับหนังในโรงอ่ะ
หนังในโลกตายละ
ดูแบบสัปดาห์หนึ่งไม่รู้กี่เรื่องอ่ะ
คนว่าง
เออสัปดาห์ไม่รู้กี่เรื่องอ่ะอืม
อืม
ดูเยอะมากอะฮะ
ดีจัง
เออ ดูเยอะมากอ่ะ คนอื่นก็ต้องทำงานนะฮะนะพี่นุ้ยดูอะไรว่างโอ้ เดี๋ยวเอาเวลาไหนดู ดูเยอะอืม
เออ
ดูเยอะมากอืม เออผมถามหน่อย ในปีนี้นะพี่นุ้ยหนังผีที่พี่ชอบอ่ะมันมันคือเรื่องอะไรอ่ะ ผมจะได้ไปดูไงตอนที่ผมไม่ได้ดู
โอ้ยตายแล้วเนี่ยพอพอพูดขึ้นมานี่นึกไม่ออกเลยอ่ะพอพอเนี่ยเราชอบถามคำถามนี้แล้วพี่นึกไม่ออก
หนังไทยหรือเทศอ่ะ
ต้องไปดูว่า
อืม
เอ่อถ้าล่าสุดจำได้ก็ Conjuring แต่ถามว่าพี่จะประทับใจ Conjuring ไหมไม่
อ๋ออ๋อ
ก็ไม่มันก็กลายเป็นหนังครอบครัว
อืม
ซึ่งพี่รู้สึกว่า ไม่สนุกแต่ว่าอ๋อพี่จะไปชอบหนังฟอร์มเล็กอยู่อันหนึ่งที่เป็นหนังแบบโหดๆลัทธิลัทธิหน่อยซึ่งแบบตอนนี้เขาแบบว่าเป็นหนังนอกกระแสที่คนเขาเอามา spoil กันชื่ออะไรนะ เอ่อ บ้านพักคนเฮี้ยนอะไรนี่ไหมเออชื่อ The Home อันนี้หมายถึงว่าเป็นหนังนอกกระแสนะชื่อ The Home เออเราต้องลองไปดูคือมันจะเป็นแบบว่ามีความแบบว่าบูบูนิดนึงแล้วมันเป็นหนังที่แบบว่าอยู่อยู่นอกกระแส อ่าประมาณนั้นเป็นแบบว่าพูดถึงเรื่องราวของคนที่ไปทำงานในบ้านพักคนชราแล้วมันก็จะเป็นหนังแบบออกแบบมีความแบบเป็นลัทธินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ชอบดูหนังพวกพวกผีลัทธิเนี่ยธี่หยดตรงนี้พี่ก็มีความรู้สึกว่าเออน่าสนใจถึงว่ามันเริ่มมันเริ่มมีความเป็นลัทธินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออจะชอบดูหนังแนวนี้ อ่าประมาณนั้น ไม่ได้ยินเสียงเราเลยเราปิดไมค์อยู่
ดีน้ำไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้ว
อ่า
หนังในโรงน้ำไม่น้ำน้ำไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ใช่ไหมฮะหนังในหนังในโรงก็ดูแหละเออก็ดูเรื่อยๆแหละวะอืม
ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ดูหนังในโรงทั้งที่ทั้งที่โอกาสดูหนังในโรงเยอะมากนะ
แต่ว่า อืม
stand alone ชุมแพตั๋วราคาแค่หกสิบเอง แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าชอบเรื่องไหนก็จะดูซ้ำเรื่องนั้นแหละเพราะว่าตั๋วมันถูก
อืม
จะดูซ้ำแบบหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเทเน็ตเนี่ยโหดูกระจายเลย
<laughs> เออ อืม ผมพูดจริงนะตอนที่ผมดูธี่หยดอะ ภาคหนึ่งกับภาคสองผมดูซ้ำนะ
เออภาคสองภาคสองดูไปกี่รอบวะ
ผมที่
สี่รอบเหมือนกันสี่รอบ
ผมดูภาคละสองรอบธี่หยดหนึ่งกับสองรอบธี่หยดสองก็สองรอบ แต่ธี่หยดสามผมไม่ดูซ้ำเออ <laughs> เอาง่ายๆเลยเนี่ยแค่นี้ <laughs> เฮ้ยมันเฮ้ยมันดีจริงนะฮะอืมหนึ่งกับสองนี่ มันสนุกจริงนะครับอืม อ่ะ ประมาณเดี๋ยวยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะ ก็ คือผมมองอย่างนี้นะธี่หยดสามเนี่ย หนังมันสั้นด้วยส่วนหนึ่งแป๊บเดียวชั่วโมงครึ่งนะฮะชั่วโมงสี่สิบหนังมันค่อนข้างสั้น
อืม อืม อ๋อ
นะครับหนังมันสั้น หนังมันสั้นนะครับผมหนังมันค่อนข้างสั้นเลยแหละเมื่อเทียบกับหนึ่งกับสองอะไรอย่างเงี้ยฮะ หนังมันสั้นอยู่อืม แล้วก็มันก็จบไปเลยอีกอย่างหนึ่งพี่น้าเดียวฮะไอตอนสู้กับผีตอนสุดท้ายในถ้ำอ่ะ มันดูง่ายไปหน่อยวะ
ใช่ใช่
มันดูแบบ <laughs> มันมันดูแบบไม่ง่ายอ่ะ
อืม
ตายง่ายไปอะไรอย่างเงี้ยจับจบ
ลาดบอสมาลาดบอสมาปูมาซะอย่างดีกว่ามึงจะได้กลับมาแบบมายืนพูดคำว่ากูกลับมาแล้วไอ้ยักษ์นะ กว่าจะได้กลับมายืนพูดอย่างนั้นน่ะที่มึงเจอน้ำค่ำเข้าไปทีเดียว
เออ เออ <laughs> โอ้น้ำบริสุทธิ์อะไรเงี้ยเออตลกอ่ะ
แล้วก็ก็ตอนแรกก็งงว่าเอ้ย มึงมึงมีฉากคลอดทำไมวะ มึงไปดึงคนท้องมา มาอยู่ในถ้ำด้วยทำไมอ๋อมึงจะเอามาตรงจุดนี้ใช่ไหมจะเอาน้ำค่ำมาปราบอีอีผีชุดดำใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยประมาณ
คือผมตลกมากเลย
วิญญาณบริสุทธิ์เออ
เออ
เออ มันจะเอาวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อจะปลุกชีวิตขึ้นมานะครับผม
เออวิญญาณบริสุทธิ์แล้วกลายเป็นตัวนี้มาทำลายอะไรประมาณนี้
ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนที่มันลุกขึ้นมาแล้วก็เอามือแทงจ่าพันเนี่ยโอ้มันดูยิ่งใหญ่นะ แบบว่านึกถึงอันนี้ป่ะนึกนึกถึงพวก
อืม
The Lord of the Ring อะซารอนเนี่ย <laughs> ว้า ซารอนแบบมันมันมันพังงาดมาแล้วอ่ะเออแล้วอยู่อ่ะแม่งตายไวใช่ไหม เอาง่ายๆภาคสองอะฮะตอนที่สู้ตอนสุดท้ายอะอุ้ยอันนั้นเก่งกาจนะฮะมันตายยากว่ะมันเก่งเออมันอุ้ยมันเก่งมากเลยอ่ะดูมัน มันโคตรไม่ได้อะครับเออมันดูแบบไร้เทียมทานนะแต่ว่าอันเนี้ย หมูมันตายง่ายมากเลยอ่ะผมแบบงง <laughs> อะไรมันวะ
ตอนตอนตอนโผล่มาฆ่าตาพวงอ่ะอันนั้นอลังการมาก
จบง่าย
ภาคสองอ่ะ
เออใช่ฮะ
อืม
อ่าใช่บรรยะแบบแบบ
อืม อืม
ซาวดนตรีมุมกล้องจังหวะการมาแล้วก็ วิธีการฆ่าอะไรเงี้ยมันมันมันดูอลังการไปหมดแบบ แล้วมาแล้วก็โอ้โหมาจัดการยักษ์สงายเลยอะไรเงี้ย
อืม อ่าครับ เออ
อืม
มันดูเก่งนะมันดูแบบไร้เทียมทานนะครับผมไอ้ภาคสอง อ่ะ
เสียดายเสียดายภาคสาม
แต่ภาคเนี้ย อืม
ภาคสามนี่โทษผู้กำกับอย่างเดียวเลยเขาเขาเขา ทุกอย่างมันมัน วัตถุดิบมันดีอ่ะวัตถุดิบมันดีโอเคโครงเรื่องเขาก็ดีนะโครงเรื่องการวางการใส่มีตัวละครไอ้แม่เฒ่ามีไอ้นี่กับชุดดำกลับมาอะไรเงี้ย
อืม อืม องค์
องค์ประกอบอะไรมันดีหมดแต่เสียดายจังหวะเขาเล่ามันไม่ค่อยดีจังเขาใช้จังหวะที่มันมันมันไม่ค่อยดีมันก็เลยไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งให้เรารู้สึกร่วมไปด้วยไงเขาเขาการใช้ใช้ภาพของเขาอะไรพวกเนี้ยอย่างอย่างจ่าประพันธ์อ่ะ
อืม อืม แล้วก็ผมชอบ
อืม
อืม
เอาเอาตัวสำคัญไปฆ่าทั้งทีแต่เราไม่ได้รู้สึก ไม่ได้รู้สึกร่วมด้วยมากอ่ะ นะไม่ได้รู้สึกร่วมด้วยมาก
อืมใช่ ใช่ครับ
พพยายามพพยายามจะซึ้งอะเขาพยายามจะซึ้ง
ผมผม อืม
ตายง่าย
ผมมองอย่างนี้นะ
ประมาณนั้น
คือ ไอเนี้ย รายละเอียดอะมัน มันดูไม่ยังไม่ดีเท่าไหร่อย่างเช่นผมเอาพวกแอคชั่นนะครับ มันมันมันเน้นไปตรงนั้นไงมันมันเน้นไปทางนั้นอ่ะ อ่าอย่างภาคสองอ่ะมันมันมีแอคชั่นแต่มันดู มันดูแบบไปสืบสวนหน่อย มันดูไม่ใช่แบบยิงกราดไง ถล่ม นะไม่มีผีหลอก ผีอะออกมาอะไรอย่างเงี้ยหลอกในป่าไงภาคสองอะ หลอกใช่ไหมแต่เนี่ยมันมันไม่ได้มันมันมันไม่หลอกไงฮะในป่า มันเขาเรียกโฉงฉางเลยผีผีบินออกมาแบบไม่ไม่มีหลอกอ่ะใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะโอ้ให้ยิงให้ต่อยอะไรเลยคือแบบให้เข้าทางแอคชั่นเลยฮะบูมาให้เข้าทางแอคชั่นเลยคือแม่งให้ยักษ์มันจัดอะไรอย่างเงี้ยเออมันกลายเป็นหนังต่อยผีเต็มที่นะครับผม นะแล้วก็ไอตัวละครในป่าภาคสองอ่ะคุยกับพี่นุ้ยเมื่อกี้เออมันดูมี character ที่มันน่าสนใจ แต่ละตัวเอ้ยมีไอ ไอตัวไอเก๋าว่ะไอตัวหรือว่าไอตัวกินเกรียนหน่อยไปกวนไอยักษ์อะไรอย่างเงี้ยเออแต่เนี้ยมันไม่มีไงมันมันมันดูเฉื่อย มันแบบไม่มีอรรถรสอ่ะอืมนะครับผมในป่า ไปลุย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  จบจบอืมแล้วตัวพวกพวกพี่น้องไอ้ยักษ์อ่ะก็ไม่ได้มีบทอะไรที่มันแบบ ให้มันดูตื่นเต้นอ่ะเออมันไปไปไปจบจบ จำได้ไหมฮะภาคสองมีงูด้วยนะ จำได้ไหมงู
จำได้
งูเจ้า
ภาคสอง
ที่เรายัง
ที่
ที่มีงู
มาพูดในไลฟ์
อ่าเห็นไหม มันเขาจำไว้นะอ่ะ
อ่า
อันนี้เราไม่จำอะไรเลยอ่ะในป่าเราเราไม่จำเลยในป่าผมไม่จำนะ เออหรือว่านาจำได้ <laughs> กำลังจะหา
ภาคภาคสามนี่เหรอ
เออ
ภาคสามภาคสามเป็น
ไฟไงไฟ
เป็นเป็นเป็นหนังที่คนคนดูจบแล้วเขาไม่ไม่ไม่มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยซีนนั้นแม่งเจ๋งว่ะซีนนี้แม่งเจ๋งว่ะมันมันไม่ไม่ไม่เหมือนหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองเรายังมาโอ้
อืม เออ อืม อืม
โห ฉากภาคหนึ่งฉากตอนแย้ม โดนสิงเต็มที่แล้วเดินออกมาสวดแม่งโคตรน่ากลัวเลยบรรยากาศอะไรเงี้ย
เออเนี่ย
อืม
อย่างภาคอืมพวกภาคสองมันก็จะมีแบบโอ้โห
เออ ในโรงแรมโรงแรมโรงแรม
อืม
ในโรงแรม
อืม
<laughs> ว้า หรือว่าแม่ฮะ ตัวแม่มาถือขวานอยู่
ใช่
<laughs> เอ้ยเจ๋งนะเว้ยอืมอืมอืม
มีมีให้พูดถึงเยอะภาคสอง
ภาคนี้มีนะฮะ คุยกับพี่นุ้ยอยู่ ไอ นี่ไงที่บ้านนะครับผม ที่ตัวของ ไอ้เจ้มันท้องไงฮะ แล้วก็ไอ้ยี่อ่ะมันมาหลอก เออ แล้วก็มันมาเลีย เลียท้องอยู่ เออไอซีนเนี้ยเป็นซีนเดียว <laughs> ที่ผมจดจำภาคสามเลยอ่ะ มันดูน่ากลัวดีว่ะ ซีนเดียวเลยฮะ อืม อื่นไม่มีอะไรฮะ อืมอ่ะ ปิดท้ายดีกว่า หมดละหรือว่าใครมีประเด็นอะไรบ้างฮะ อืม มีประเด็นอีกไหมอ่ะใครมีมีประเด็นไหมฮะน้าน้าน้าน่าจะมีอะไรอีก อีกหน่อยไหม
ไม่ไม่ไม่น่าไม่เพราะ
ประเด็นอะไรที่อยากมา
แต่วันนี้มันแค่วันที่สองวันที่สองของของของธี่หยดวันที่สองที่ทุกคนได้ดูธี่หยดอะไรเงี้ยมันเมื่อวานวันที่หนึ่งเปิดตัวก็หกสิบล้าน
อืม อืม
เปิดตัวนี่ดูเยอะของปีนี้เลยสำหรับปีนี้เพราะมันได้อัน เชื่อว่าได้อานิสงส์มาจากภาคสองนั่นแหละแต่พอ พอคนไปดูแล้วมันก็อยู่ที่ทิศทาง ของคนดูแล้วว่าว่าว่าจะช่วยกันชี้ไปทางไหน จะชี้ให้ถอยหรือจะชี้ให้ไปข้างหน้าอะไรเงี้ยมันมันอยู่ที่คนไปดูในโรงแล้วว่าว่าว่าจริตในการดูภาคเนี้ยคนกลุ่มไหนเข้าไปดูมากกว่ากันระหว่างระหว่างคนที่ชอบหนังผีแอคชั่น
อืม อืม
ที่สมเหตุสมผลหรือคนที่ดูหนังแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าสัดส่วนคนที่ดูครอบครัวเยอะเขาก็จะพูดปากต่อปากกันว่าเออมันสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าในในมุมของคนที่แบบ
อืม อืมอืม
อ่าไปจริงจังไปจริงจังมากเกินก็จะ
อืม
ปากต่อปากในแบบที่ที่แต่เชื่อว่ามันมันมันก็คงไปไป
อืม อืม
มันก็ก็รายได้ก็ไม่น่าจะไม่น่าจะเกิน ภาคภาคหนึ่งกับภาคสองหรอกภาคหนึ่งเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> จำไม่ได้ภาคหนึ่ง
ห้าร้อยฮะห้าร้อยล้านฮะ
ภาคหนึ่งใช่ป่ะเออแล้วภาคหนึ่งภาคสองดูสิแต่ภาคนี้ไม่น่าไม่น่าถึงหรอก
ห้าร้อย
ไม่น่าถึง
ภาคภาคสองแปดร้อยล้านภาคหนึ่งห้าร้อยฮะผมว่าส่วนตัวผมนะ
อืม
ไม่ไม่เกินห้าร้อยฮะภาคเนี้ยไม่น่าจะถึงเพราะว่าด้วยอย่างนี้ฮะคือผมประเมินประเมินจากที่ผมไปดูภาคหนึ่งกับสองอ่ะก็คือว่า
อืมประมาณประมาณ
วันแรกๆอ่ะคนดูมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ภาคหนึ่งนะฮะแต่ว่าพอผ่านไปสักสัปดาห์หนึ่งอ่ะมันมีกระแสแบบคนก็บอกว่ามันสนุก แล้วแล้วสัปดาห์ที่สองอ่ะยอดมัน ยอดมันมันไม่ตกเลยอ่ะยอดมันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยธี่หยดหนึ่งอ่ะแล้วมันอยู่อย่างเงี้ย
กระแสปากต่อปาก
อยู่อย่างนี้ประมาณสองเดือนสองเดือนนะครับผมเป็นสองเดือนเลยฮะอยู่อย่างเงี้ยสองเดือนอ่ะมันก็เก็บไปห้าร้อยล้าน ภาคภาคสองยิ่งไปใหญ่เลยฮะภาคสองอ่ะมันมีกระแสจากปีที่แล้วมาปีหกหกปีหกเจ็ดเนี่ยโอ้โหคนบอกว่าที่ธี่หยดสองอ่ะคนก็รอรอนะฮะรอจากปีที่แล้วอ่ะ จำนวนเยอะเลยภาคหนึ่งมันดังมากอ่ะพอรอจำนวนเยอะอ่ะ แล้วก็มาทำให้ผิดหวังไง ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะรอเยอะอยู่แล้วแต่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วมันก็ยาวอีกสองเดือนนะแปดร้อยล้านเลยอ่ะอืมแต่ภาคสามอ่ะ คนก็รอรอเสร็จผิดหวัง ผมว่าผมเชื่อว่าแฟนแฟนหนึ่งกับสองอ่ะน่าจะผิดหวังบางส่วนนะฮะผิดหวังอืม น่าจะ ตกลงมา มันมัน มันมันเปรียบเทียบอยู่แล้วหนังภาคต่อฮะ ถ้าเกิดภาคเก่ามันทำไว้ดีอ่ะมันโดนเปรียบเทียบอยู่แล้วอืมมันเป็นเขาเรียก เป็นจุดท้าทายของการทำหนังอืมภาคหลังอ่ะจะทำให้ดีกว่า ภาคเก่าอ่ะมันมันค่อนข้างจะยากอืม มันได้แค่แบบ ให้พูดถึงแบบอ่าพอประมาณอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าผมมองว่าธี่หยดสามไม่ได้เลวร้ายนะ ไม่ได้เลวร้ายนะครับคือมันอยู่ในระดับพอพอใช้ได้นะครับผมตัวหนัง อย่างที่พี่นุ้ยพูดก็ถูกมันอยู่ระดับพอใช้ได้นะ
ใช่
ไม่ได้เลวร้ายไม่ได้ถึงขั้น
มันอยู่ในระดับพอใช้ได้ใช่
ใช่พอใช้ได้ฮะไม่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ อ่าอย่างท่าแร่อย่างเงี้ยอันนั้นมันดูไม่ไม่ผ่านนะครับผมคนดูน้อย อืมนะ